โอเคไหมล่ะกลับมาอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะลูก
ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าผ่านไปสำหรับไมร่าแปดปีก็คือลุ้นมากว่าเราจะได้กลับมาพากย์อีกไหม ก็คือดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้โอกาสมาพากย์โมอาน่าอีกครั้งค่ะ
ผ่านไปหลายปีเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา ในการกลับมาเป็นโมอาน่าอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็หลายปีก็คือก็ไปอยู่อเมริกาทำงานที่นู่นก็คือไม่ได้คิดเลยค่ะว่าเราจะได้กลับมาเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีภาคสองแล้วก็พอได้ยินว่ามีภาคสองก็แบบลุ้นว่าเฮ้ยเขาจะใช้คนเดิมเปล่าเขาจะเรียกเราเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ที่ได้กลับมาค่ะ
เออ อืมเห็นว่าได้ดูหนังก่อนเพื่อนด้วยเพราะว่าเป็นคนภาค
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะคือคือพูดตรงๆเลยนะคะคือเรารู้สึกว่าเรื่องแรกจะเป็นเรื่องที่แบบดีที่สุดมันที่ที่สุดเสมอแต่คือเรื่องโมอาน่าสองภาคสองคือดีจริงๆค่ะมันจริงๆคือผผจญภัยอันตรายแล้วก็คือมีความความพัฒนาของตัวละครด้วยค่ะเพราะเขาก็โตขึ้นสามปีอะไรเนี้ยก็รู้สึกว่าเราก็อินไปกับเขาแล้วก็สนุกจริงๆค่ะภาพสวยมากค่ะต้องต้องไปดูในโรงค่ะ
แต่เดี๋ยวมันทำให้การพากย์มันยากขึ้นไหมสำหรับเรา
ก็รู้สึกว่าคงจริงๆเราก็ไม่ยากนะไม่ยากขึ้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาโตขึ้นแล้วก็เราก็โตขึ้นเยอะไปกว่าเขาอีกค่ะก็รู้สึกว่าคือเหมือนเราโตมาด้วยกันเลยค่ะแล้วก็เราก็มาพากย์แบบ ก็รู้สึกว่าเสียงเราก็แบบเปลี่ยนนิดนึงเขาเสียงเขาก็เปลี่ยนนิดนึงเพราะเราก็โตขึ้นทั้งคู่ใช่ค่ะใช่
ขึ้นเหมือนกัน อ๋อเราก็โตไปด้วยกันกับเขาเลย
แบบนั้นเลยละค่ะ
เหมือนแฟนๆก็ยังจดจำเราในฐานะนี้ด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าแฟนๆคนไทยก็จะจำไมร่ายังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นโมอาน่าหรือว่าเด็กกว่านั้นก็ตามก็รู้สึกว่ากลับมาทีนี้ก็แบบดีใจที่แบบได้แบบ intro ตัวเองแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะไรเนี้ยค่ะก็ดีใจอะค่ะ
เรื่องนี้เขาเรียกว่า เราได้ดูแล้ว spoil แฟนๆหน่อยว่ามันจะแบบมันต้องแบบว่าจับตาดูอะไรตรงไหนยังไงบ้างไหมคะ
ก็ นอกจากภาพที่แบบสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมคะก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นรู้สึกว่าเรื่องแรกจะเป็นแบบโมอาน่าผจญภัยเดี่ยวแบบเน็ตเน็ตกับมาอีบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าเรื่องนี้จะมีลูกเรือเพิ่มขึ้นอีกสามคนพัวน้องพัวกับเฮเฮก็มาลงเรือด้วยมาอีก็กลับมาก็รู้สึกว่าจะมีแบบของเพื่อนแล้วก็จะสนุกแล้วก็มันกว่าเดิมเพราะว่าไม่ได้คุยกับตัวเองค่ะคุยกับคนค่ะ
คนให้คุยด้วยแล้ว
มีคนได้ ไม่ได้คุยกับไก่อย่างเดียวนะคะคุยกับคนด้วยค่ะก็ก็สนุกขึ้นเยอะค่ะ
แล้วก็มีเพลงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เพลงก็เป็นเพลงที่ Beyond ไกลโพ้นใช่ไหมคะคือไมล่าฟังรอบแรกคือติดหูเลยค่ะคือรู้สึกว่าเพราะมากแล้วก็เพลงอื่นๆในเรื่องที่เรายังไม่ได้ฟังเหมือนกันก็เป็นเพลงที่สนุกแล้วก็ไพเราะแล้วก็มันจริงๆค่ะคือ ฟินค่ะ ปังค่ะ
เดี๋ยวเราเลยงั้นฝากแฟนไปรอชมทั้งเพลงด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
<laughs> ได้ค่ะก็อยากชวนแฟนๆดิสนีย์แล้วแฟนๆทุกคนนะคะ แฟนหนังแฟนทุกคนเลยค่ะ พาเพื่อนมาพาครอบครัวมามาดู Moana สอง กันนะคะ ในโรงภาพยนตร์วันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอดใจรอไม่ไหวก็มีรอบเร็วกว่านั้นนะคะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ เริ่มต้นที่รอบบ่ายสองนะคะ ก็มาดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ รับรองว่าสนุกแล้วก็ทุกคนจะชอบจริงๆค่ะ ไมร่ารักเรื่องนี้มากๆค่ะค่ะ
อัปเดตนิดนึงเห็นว่าตอนนี้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ตอนนี้แค่กลับมาพากย์โดยเฉพาะเลยค่ะคือบินกลับมาคือแค่พากย์โมอาน่าเน้นๆเลยค่ะ
หรอ
แล้วก็ เสร็จงานนี้แล้วกลับค่ะ <laughs> กลับอเมริกาแล้วก็ไปทำงานต่อที่นู่นค่ะ ตอนนั้นตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งมีงานไปก็เดี๋ยวเมื่อไหร่เมื่อไหร่มีข่าวออกมาเดี๋ยวมาแชร์กับพี่ๆคนไทยพี่ๆน้อง
ยังไงใกล้ๆนี้ไหมที่แฟนๆจะได้ติดตามผลงานของไมร่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอก็คงไม่นานนี้ค่ะอ่ะ tease ไว้ก่อน tease ไว้ก่อนเบาๆเบาๆเบาๆค่ะ
อย่างแฟนๆที่ไทยอ่ะมีโอกาสไหมนอกจากที่แบบการพากย์อะไรอย่างเงี้ยงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไทยอ่ะ
ค่ะ ได้งานต่างๆในประเทศไทยตอนนี้ก็มีโมอาน่าเป็นงานชิ้นใหญ่ที่สุดแต่ว่าถ้างานอื่นก็มีไมล่ามีงานเพลงส่วนตัว แล้วก็มีหนัง Netflix ที่ออกมาแล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไปดูได้ชื่อเรื่อง He's All That ไมล่าก็อยู่ในหนัง Netflix เรื่องนั้นที่อเมริกาแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ
โอเคงั้นฝากแฟนๆติดตามไมร่าด้วยหน่อย
ค่ะ ค่ะก็อยากฝากแฟนๆ ทุกคนนะคะ ติดตามไมร่าด้วยนะคะ สามารถหาไมร่าได้บนอินเทอร์เน็ต <laughs> นะคะไมร่ามลอยนะคะ อินสตาแกรมอะไรก็ตามคือไมร่าก็อยู่บนเน็ตแหละค่ะ ก็ทักมาก็ได้นะคะ คอมเมนต์มาเดี๋ยวตอบกลับค่ะ เบื่อค่ะ อยู่บ้านค่ะ คนเดียว <laughs> ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ